ภาพบุญเกลี้ยงผู้รักษาประตูนะครับหมายเลขยี่สิบสามครับนัสลีดือเลาะหมายเลขห้าสิบหกครับณัฐกฤษหมายเลขสี่ครับซาฟีฮามะครับหมายเลขห้าชัดชนใจรังสีหมายเลขหกครับ อับดุลฮากิมดาโอครับหมายเลขแปดอันวาอาลีมานะ อามามาครับขออภัยครับหมายเลขสิบครับ ฐานะของเวลเฟดหมายเลขยี่สิบสามครับชาคริต เตียยอกครับ เอาละครับเกมกำลังจะเริ่มครับ เป็นสงขลาเขี่ยลูกเริ่มเล่นจะบุกจากขวาไปซ้ายวาริสคอสเข้ามา แล้วมีโอกาสได้มงโอ้โห
โอ้โห
น่าจะเป็นชาคริสหรือเปล่าครับ
เหมือนจะเป็นชาคริสนะครับที่มีโอกาสได้ลองมงลูกนี้โอ้โหเรียกว่าเกือบได้ออกแรงเหมือนกันครับทางสันติภาพนะครับ
โอ้โห ต้องตั้งกันใหม่ครับเฟลิเป้ โอ้แล้วจังหวะนี้น่าสนใจครับ
บอลเรียบเรียบร้อยเลยครับ
จาเดียวได้โมเรียบร้อยเลยครับ
เป็นจาเดลคาสปิตาโน่เลยครับลูกนี้ครับเป็นจังหวะที่
โอ้โห
ฟิลิปเป้เนี่ยให้บอลมาที่เสียหน้าแล้ว
ใช่ครับ
ชิ่งเร็วเลยเลยครับ
นี่ครับ โอ้โหแสบตาครับจาเดลบอก
<laughs>
ไม่ใช่นะ
แต่จาเดลบอกเอ้ยเบาไฟก่อน
สะ ตา ไม่ใช่สะใจครับ
แล้ว
โอ้โหนั่น
แล้วพิรพัฒน์ไปทำท่าอะไรครับนั่น
โอ้นี่คือ เรียกว่าลูกเมื่อสักครู่ครับคนแอสซิสต์นี่คือพีรพัฒน์นะ
พีรพัฒน์ครับพีรพัฒน์
โอ้ เหมือนกับเฟลิเป้ครับพยายามแทงมาแล้วพีรพัฒน์ยกบอลข้ามหัวแล้วครับ โอ้ไปเข้า จังหวะให้จาเดียวได้จบครับ นี่ครับ
เป็นประตูที่หกของเจ้าตัวเลยนะครับสำหรับจาเดล
โอ้ไง จาเดียวแน่นอนครับเป็นเป้าหมายหลักอยู่แล้วนพรุษโยน อ่ะ อะไรครับเนี่ย
พูดอ๋อโดนใบเหลืองเลยครับนพรุษครับจังหวะผู้ตัดสินไม่ให้สัญญาณทีนะครับ
โอ้
เราไปเล่นเลยครับก็ใบ
มาตรงกลางนพรุษไปได้โอ้โดนตัดแล้ว อ้าวแล้ว มีปัญหาครับนพรุษกับอับดุลฮักกิม ซาฟีอีครับอ้าวแล้วนี่ครับอดิศักดิ์ต้องเข้ามาเลยครับ นี่ครับ
โอ้เป็นช็อตที่ไม่น่าเกิดขึ้นเลยนะครับ
ใช่ครับ
ในเกมวันนี้ครับ นพรุษกับ อับดุลฮักกิมเลยครับ
โอ้ยิงบอลมัน นี่ครับก็ขอโทษขอโพยครับ
ก็ไหว้ขอโทษขอโพยกันเลยครับ สันติภาพก็เข้าใจกันเลยครับ
ครับ
แล้วผู้ตัดสินก็บอลนกหวีดหมดเวลาในการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ
อ่า
เป็นสงขลาสปิตาโน่ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวเราพักสักครู่ครับแล้วกลับมาชม
เกม เอาละครับเกมกำลังจะเริ่มครับ เป็นสงขลาเขี่ยลูกเริ่มเล่นจะบุกจากขวาไปซ้ายศักดิ์ ไอทันพิสิทธิ์ไม่ล้ำด้วยครับทันพิสิทธิ์เห็นบันดันมีโอกาสได้เลี้ยงจี้ทันพิสิทธิ์ได้ลองจบเรียบร้อยเลยครับ
โอ้ เรียบร้อยเลยครับโอ้โหเป็น
สองประตูต่อศูนย์ครับ
ทันพิสิทธิ์เหมบันดันเลยครับโอ้วิ่งหลุดลายลำหน้ามาเลยครับ
โอ้โห ใช่ครับ
โอ้แล้วจังหวะนี้สวนเรารู้เรื่องเลยครับสำหรับทางสงขลา เอฟซีครับต้องชมความยอดเยี่ยมของเจ้าตัวด้วยครับยิงสวนเลยครับณัฐพลลูกนี้ครับแต่บอลก็ยังแรงข้ามคานออกไปนะครับสำหรับณัฐพลครับ
คือ จริงเลยครับ ใช่ครับ อิซ่ามาอืมโดนตัดได้ยังได้ครับ มาดิ โอ้โหแม่
โอ้จังหวะจ่ายนี้ไม่เข้าใจกันเลยเลยครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับ เป็นสงขลา เอฟซีนะครับเอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับสำหรับการมาเยือนของปัตตานีครับ
ครับ ครับ